สวยไหม
เห็นไหม นี่เป็นงวงเลยควีน
เป็นอะไรเป็นงวงฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้ว
สวัสดีครับควีน say hello bye bye แล้วเหรอ สวัสดีครับน้องควินเอง วันนี้น้องควินจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูใช่ไหมครับ ทำอะไรเอ่ย lava
แหลม
lamp โอเค อุปกรณ์มี น้ำมันนะคะ vegetable oil อยู่ไหนเอ่ย ติ้งติ้งติ้ง ใช่ แล้ว
ยินเสียง
ได้ยิน แล้วก็มีเม็ดฟู ติ้งติ้งติ้ง แล้วก็นะคะมีอุปกรณ์ทรงสูงตัวนี้นะ เป็นภาชนะตัวนี้นะ ใส่น้ำลงไปแล้วใช่ไหมเอ่ย โอเค แล้วที่ในมืออยู่คืออะไรลูก ในมือ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารนั่นเอง หยดสีผสมอาหารเราเลือกแค่สีเดียวใช่ไหมลูก
สีนะ สีบนลิ้นเลยนะ
สีมันลิ้น
สีแดง
<laughs> สีแดง โอเค หยดลงไป10หยด น้องคิน
มันมาแล้ว
ก็บอกแล้ว โอเค นับด้วยนะ10หยดนะลูก
10
เอ๊ะโอเค
สีเยอะไปป่ะ
โอ้สีสวยอยู่ เอ๊ะแต่มันไม่กระจายไปเลย คนนิดนึงได้ไหมครับลูก
ต้องใส่เม็ดฟูก่อน
โอเคเอาไปคนนิดนึง
แต่
<laughs> คนนี้นึง เนี่ย
จะไปแล้ว สีแดงเลย
เทน้ำมันลงไปนะครับ
มาบอกว่าตรงไหนสำ
มามาว่าต้องเทหมดอะลูก
มันออกแล้ว
มันจะลอยชั้น มันจะลอยเนี่ยต้องเทหมดลูก ต้องใช้หมดเลย
มันเป็นโอโยโยโย
<laughs> ต้องเทหมดอ่ะ มันแยกชั้นกันน้ำกับน้ำมันแยกชั้นกัน
เหนียวอ่ะ
เรามาดูเห็นไหม ว่าน้องคิดเห็นไหมว่าชั้นน้ำกับชั้น oil อ่ะ oil อ่ะ oil อ่ะ น้ำมันอ่ะ มันแยกชั้นกันไหม
ออยอยู่ชั้นกลางแล้ว อันนี้อยู่ชั้นนี้กับชั้นนี้
เดี๋ยวเรามีแค่น้ำ เรามีแค่น้ำกับ oil นะลูก สรุป oil อยู่ชั้นบนปะ
ไม่ใช่
ใช่ oil อยู่ชั้นบนใช่ไหม
แล้วก็สีผสมอาหารอยู่ล่าง
สีผสมอาหารผสมกับน้ำลงไปใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ มันแยกชั้นกันแหละ เพราะว่าอะไรเอ
ต้องใส่เม็ดฟูเข้า
่ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นๆลูก เรามาสังเกตการแยกชั้นของของเหลวก่อนดีกว่า ข้างล่างคือน้ำผสมกับสีผสมอาหารใช่ไหม ข้างบนคือน้ำมันใช่ไหมลูก น้ำมันมีความหนาแน่นน้อยกว่ามันเลยลอยอยู่ชั้นบนของน้ำนั่นเอง
แล้วเราต้องใส่
เขย่ากรุกกิ๊ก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 โอเค อันนี้คือเม็ดฟูนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้เอา ใส่เม็ดฟูลงไปโดยหักใส่ทีละครึ่งเม็ดนะ น้องควีนใส่ทีละครึ่งเม็ดนะครับ เข้าใจไหม
ไม่สองต้องใส่สองเลยเลย
เอาทีละครึ่งเม็ดลูก เอาออกมาเม็ดหนึ่งก่อน ออกมาเม็ดหนึ่งก่อนนะครับ โอเค น้องควีนจะใส่เม็ดฟูลงไปแล้วนะครับทุกคน ใส่ลงไปเลยลูก ปุ้ง
เกิดอะไรขึ้นอีกครั้ง
<laughs> เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น โอ้ฟูแล้ว ใส่ลงไปอีกเลย ดัง ปุ้ง
อันนี้เกิดสารเคมีน้อยๆนะ
หรือเปล่ามันเกิดแก๊สอะไรออกมา
แก๊สคาร์บอนได
แก๊สคาร์บอนไดจริงเหรอ แก๊สคาร์บอนไดออก
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
Yeah, that's right. แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาไงเป็นฟองควีน แล้วมันลอยขึ้นมา ควีนควีนควีนเกิดฟองขึ้นมาแล้ว
เต็มเลยอ่ะ
เกิดฟองขึ้นมา
แต่ยังระเบิดอยู่นะ
ฮะ
เอาเพิ่มไหม
เอาเพิ่มเลย ใส่ลงไปเลย ดัง
ยัง
ตุ้ม
อู้ มัน เต็มก้อนเลยอ่ะ คุกกี้จะหมดแล้ว
คุกกี้ ตกลงมันคือคุกกี้เหรอลูก ฮะ รสชาติเป็นไง
อันนี้ของผู้ใหญ่ถึงเด็ก
ของผู้ใหญ่สิ ของผู้ใหญ่อ่าฮะ
อู้ฟูเต็มเลย
ได้
ไม่ให้มันระเบิดฟองก่อน
เห็น โอเค เดี๋ยว
แต่ระเบิดไม่เยอะแล้วนะเขาตรงฟอง
อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวจะ
มาได้กลิ่นในนี้แล้ว
กลิ่นอะไร ไหนดมกลิ่นอะไรลูก
กลิ่น ที่บนฟัน
ที่บ้วนฟัน
มาสิต้องเอาอีกก้อนหนึ่งนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ มามาว่าเดี๋ยวหลังเราไปหาเก็บไว้ก่อนไหม เดี๋ยวเขาหน้าทำใหม่ดีกว่า
10 หยดนะ
โอเค อ่ะแก้ตัวใหม่นะทุกคน10หยด บีบสิลูก แก้ตัวใหม่นะทุกคน
2
อันนี้ขวดนี้สวยขึ้น
3
เช็คใหม่ก่อน โอเค ผสมให้เท่ากันนะคะทุกคน ใช่ไหม โอเค
พอแล้วยัง
โอเคจ้ะ จากนั้นนะครับทุกคน เอาเจ้าน้ำมันเนี่ย ออยโยเนี่ยแหละ ใส่เข้าไปเลย
น่ากลัว
<laughs> ใส่ดีๆให้ตรงนะ เพราะว่าพอหกแล้วมันทำความสะอาดยากมากครับลูก เห็นไหมทุกคน มันแยกชั้นกัน
แต่มันไม่ฟูเลย
เพราะอะไรยังไม่ฟูเพราะว่าเราใส่เม็ดฟูลงไปยัง
ไม่รู้
ยัง ใช่ไหมก็ต้องใส่เม็ดฟูลงไปก่อน ใช่ไหม โอเคไป
แต่
ลุย
อันนี้น่าจะไม่ต้องใส่เม็ดฟูฮัลโหล
อ่ะ อะไรนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เม็ดฟู
ฮัลโหล
หักนะค่อยๆใส่นะ
แต่นี้บุ้ม
เออไม่เอา <laughs> ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่
<laughs> แต่ไม่พอดีด้วย
หักเอ้ยไม่เอาเดี๋ยวหมดดูเม็ดสุดท้ายแล้วนะค่อยๆหักจะค่อยๆสังเกตดูเมื่อกี้มันดูไม่ชัดเพราะว่าภาชนะเรามันขุ่น อันนี้ใสมากแล้วสวยด้วย
อันนี้พัง
ไม่ได้พังมันแค่ขุ่นสกปรกอ่ะมันเป็นคราบตะกันอ่ะ อันนี้นะค่อยๆใส่ลงไปมันจะน่าจะสวยมาก ดูนะทุกคน
สวยไหม มีเยอะด้วย บนปุ่มมาข้างบนเต็มเลย
นี่ไง
อันนี้ไม่อยู่ภาชนะดึง
เฮ้ยดูทุกคน ทุกคนเห็นไหม อะไรลูก
เม็ดฟูตก เดียว
อะไรนะ
แค่นี้ปี๊ดเดียวเขาปี๊ดเดียวอู้มันลอย ทำไมอ่ะ
มันเป็นฟองไอ้นี่ไงควีน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไงเม็ดฟูมันโดนกับน้ำไง
ฮะ แต่อันนี้ไม่ลอย
อะไรลอย
เม็ด
เม็ดฟูเหรอสงสัยมันโดนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดันจนลอยขึ้นมาควีน
เอามา
ดูทุกคนดูใกล้ๆเลย
ทำไหม อู้ขึ้นไหม อู้คน เต็มเลย
อุ้ยดูดิเป็นงวงเลยควีน
เป็นอะไรเป็นงวง
เป็นไงบ้างทุกคนคราวนี้เห็นชัด
ฟูแล้วฟูแล้วฟูแล้ว ฟูเร็วเลย
ตกใจมากเลย นี
ฟู
่
เร็วมาก ฟูออกมาจากฟองทะลุเลย ทะลุออกมาเลยอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ก้อนใหญ่ไม่ใช่ก้อนเล็ก
อ๋อ เอาเป็นว่าลองไปหาเล่นกันได้นะทุกคน
มาดู ข้างนอก ดูข้างล่างสุดแดงๆ
ใช่
ทะลุฟองมา
ทะลุออกมาเลย
ใส่นะก้อนสุดท้ายนะ
สุดท้ายแล้วนะทุกคน้
โอ เอ๊ะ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 หายไปไหนอ่ะ
ละลายไปหมดแล้วไงแต่แดน โอเคยังไงแล้วไปลองเล่นกันดูได้นะบ๊ายบายดีกว่าน้องพิมบายทุกคนครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจเลยลูก คุณแม่
เลือกไม่แล้ว
เลือก เอว <laughs> หรือว่าช่องเน็ตอุ้ย The Family กันด้วยนะน้องควินมาม่าเน็ตป๊าป๊าอุ้ยขอขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีครับเร็วไม่เอาสวัสดีสวัสดีดีๆ
ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ ดูไม่ได้
ทำไม <laughs> เอาไปละไปละบ๊ายบาย